สวัสดีค่ะ เจอกันยามเย็นอีกแล้วนะคะ ฝนกำลังจะตกนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเก็บผักที่ถึงกำหนดของเราแล้วก็คือผักกาดขาวใหญ่นะคะ ดูใบ อวบมากนะคะ เราจะเก็บไปแล้วนะคะ นี่ โอ้โห ดูราก นี่ อ๋อ นี่ เทรง ใหญ่นะคะ นี่ นี่ แล้วก็กวางตุ้งดอกของเราเนี่ย มันออกดอกแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บแล้วนะคะ ถึงเวลาเก็บ โอ้โห ผักกาดขาวใหญ่ของเรา มันก็ใหญ่โตมากเลยนะ ก็จะเก็บไปแบ่งเพื่อนบ้านบ้างนะคะ แล้วก็ผัก กวางตุ้งฮ่องเต้อะก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ดูสิ ตอนนี้มันเลื้อยแล้วอะ เราคิดว่ากระมังที่เราเอามาน่าจะไม่พอ เก็บนี่ดีกว่า เก็บกวางตุ้งก่อนดีกว่า กวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งดอกนี่ออกดอกแล้ว นี่นะคะ ลมกำลังพัดมาเลยนะเนี่ย สวยไหม สวยเนาะ คิดว่าจะเปลี่ยนเป็นเก็บใส่กระบะดีกว่านะคะ เพราะว่าน่าจะไม่พอ น่าจะไม่พอ อันนี้ กวางตุ้งดอกเรา นี่นะคะ กวางตุ้งดอกเก็บทุกต้นเลยละกัน เพราะว่า อ๋อ เนี่ย ใกล้น้ำแห้งแล้วนะ ดูจากรากเขา นี่นะคะ โอ้ รากยาวมากเลยนะ อันเนี้ย นี่นะคะ เก็บหมด เลย โอ้ มันเบียดกันนะ คือ อุตส่าห์มีหนึ่งใบอะ ที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีใบเล็กๆ เนี่ย คือต้นเนี่ย ต้นมีเท่านี้ อ้าว ร่วง คือมันเบียดเบียดกันเนาะ มันก็เลย อันเนี้ยปลูกแน่นนะคะ ช่องเนี้ย ปลูกแน่นมาก ก็เลยเบียดเบียดกันอะอย่างนี้นะ โอ้ ก็ได้แกงอยู่นะ เราว่าได้เป็นหม้ออยู่นะ นี่นะคะ นี่คือผักกาดกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งดอก เอ้ายังไม่หมด เหลืออีกหนึ่งต้น นี่นะคะ กวางตุ้งดอก ส่วนกวางตุ้งใบอ่ะ ก็คือเซตนี้ยังไม่โตนะคะ นี่ยังโตประมาณนี้ ทีนี้ ผักกาดขาวของเรา ผักกาดขาว เรา เก็บให้มัน ไม่หนาแน่นเนาะดีกว่าเนาะ สลับช่องนะคะ จะให้มันไม่หนาแน่นมาก เพราะว่าเก็บทีเดียวอาจจะกินไม่น่าจะหมด เก็บนี่ดีกว่า นี่นะคะ กับต้นนี้ ผักขาว แล้วก็สับวางให้มันห่างๆกันหน่อยสิอ๋อเพราะว่า บางหลุมอะเราหว่าน2ต้นนะคะ เผื่อว่าเม็ดมันเสียอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วมันก็ออก2ต้น ซึ่งเราก็ขี้งกไง <laughs> เราก็ขี้งกเราก็เก็บไว้ทั้ง2ต้นเลยนี่นะคะ นี่มันก็จะเบียดเบียดกันนะ เนี่ยพอออกแล้วโล่งนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้มันโล่งๆนิดนึงนะคะ รอบนี้น่าจะมีแจกแล้วแหละ แจกได้แล้วแหละ ทุกทีปลูกน้อยนะคะ ไม่พอแจกใครเลย รอบนี้อาจ จะได้แจกแล้วแหละ แจกข้างบ้านนะคะ นี่ ใหญ่ยิ่ง เอาอีก เอาอีกตรงนี้หนาแน่นมาก อ่ะ น้องหนาแน่นมาก น้องออก คุณโดนเลือก เดี๋ยวนะ <laughs> มันพันกัน คุณได้รับคัดเลือกให้ ออกจาก บ่อโฟม <laughs> นี่ สวยจัง กิน เอาไปลวกกับน้ำพริกก็ได้นะคะ คือกินเป็นผักสดก็ได้ เดี๋ยว เอาน้องต้นนี้เอามา นี่ ต้นนี้ ชวง มันก็ ยิ่งใหญ่ทุกต้นเลยอะเบียดเบียดกันอะ ต้นนี้ดีไหมต้นนี้อยู่ตรงกลาง <laughs> ตรงกลางแล้วก็โดนเบียดจากซ้ายขวา อ๋อ นะ นะนะนะ นี่ไง ดูโล่งขึ้นเลยนะคะ แต่จริงๆมันก็ควรเก็บเนาะ แต่เราไม่เก็บหมดก็ได้ไหมอ่ะ ไม่น่าจะขมเนาะ ผักกาดขาว เก็บไว้ก่อนดีไหม เสียดาย <laughs> เสียดายก็กินได้อีกมื้อนึงอ่ะ ส่วนอันนี้ทำยังไงดีเยอะมาก เดี๋ยวก่อน ต้นนี้ก็ถึงเวลาของมันแล้วแหละ อันเนี้ย เบียดเบียดกันอยู่ตรงเนี้ย เบียดเบียดกันอยู่เนี่ย เอาออกไปสักอัน เอาออกไปบ้างนะคะ ให้มันโล่งๆหน่อย อันนี้ กาบ เนี่ย ยิ่งใหญ่มากเลยอะ แต่ทีนี้เหมือนปลูกทีหลังนะ แต่ว่ามันเป็น ผักกาดขาวปลีนะคะ มันก็เลยใบมันจะต่างจาก ขาวใหญ่นะ อันนี้ขาวปลี แต่ว่ามันไม่ห่อนะคะ อันนี้ขาวใหญ่ เนี่ยสีจะอ่อนกว่า ขาวปลีนี่ก้านเขาจะใหญ่กว่านะคะ นี่ก้านเขาจะใหญ่กว่า แล้วก็มีเนี่ยคอสอยู่หนึ่งต้น ซึ่งอันนี้เกินแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ มันจะเกินหรือเปล่า แต่เราจะว่าจะแบ่งให้เพื่อนบ้านแหละ เราจะแบ่งต้นนี้ให้เขาด้วยนะ ต้นที่ยังอ่อนอยู่นะคะ ต้นแก่เราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้กินเอง นี่นะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเกิน เดี๋ยวมันจะเกินนะ ยังไม่พอนะคะ จะเก็บ กวางตุ้งฮ่องเต้ด้วยนะคะ โอ้ มันจะควรจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย จริงๆก็เลื้อยนะ เนี่ย อันเนี้ยลวกกินกับน้ำพริกอร่อยมาก กวางตุ้งฮ่องเต้ เดี๋ยวจะเอาออกให้มันห่างๆบ้างนะ เก็บไปกินบ้างนะคะ นี่ ใบเขาจะ ม้วนๆนิดนึงนะคะ เอาออก ตรงกลางออกแล้วกัน นี่นะ นี่นะคะ ต้นใหญ่ ต้นนี้ต้นใหญ่มาก เอาต้นนี้ออก นี่ ใหญ่มาก ไม่มีที่ไว้แล้ว กระมัง สองอัน นี่นะคะ กระมังใหญ่กับกระมังเล็ก เต็มแล้ว เอาต้นนี้อีกหนึ่งต้นละกัน เพราะว่า ดูใบเขียวเชียว พันกับต้น ผักโขม โอ้ ทีนี้นะคะ เวลาเราดึงออกแล้วอะรากของต้นอื่นเนาะคือข้างล่างรากเขาจะพันกันนะคะ เราก็จะเก็บรากเขาลงไปนะคะ ไม่งั้นก็จะโดนแดดนะ แล้วก็รูที่เราดึงไปแล้วอะค่ะ ถ้าเรายังเหลือต้นไม้ของเราอยู่อย่างเงี้ย เราก็เอาตัว โฟมที่เราตัดไว้อะค่ะ อันเนี้ยเราตัดเราเก็บไว้นะ แล้วเราก็เอามาอุดไว้นะคะ อันนี้ซึ่งอันนี้ไม่มีละ เราก็จะเอามาอุดไว้ ไม่ให้น้ำมันระเหยเร็วเนาะ ไม่งั้นน้ำก็จะแห้งเร็วนะคะ อันนี้ ได้ ยุบลงไปข้างล่างนะคะ คือ ความหนักของเขาต้นมันใหญ่เนาะ ไม่เกาะอยู่กับโฟมแล้วนะคะ โฟมหล่นลงไปข้างล่างละ โอเค น่าจะแค่นี้นะ อ๋อ เอาต้นนี้ด้วยเนี่ย Green Coral ของเรา ใหญ่มาก อ่ะ ออกหนึ่งต้น ให้น้องออกไป คือความแตกต่างของการปลูกในกระบะพลาสติกนะคะ ก็คือพอน้ำแห้งเนี่ย มันจะทำให้อุณหภูมิของน้ำมันร้อนนะคะ เนี่ยเวลาดึงออกมาเนี่ย รากมันจะอุ่นๆเลยนะคะ แต่ถ้าให้ดีอ่ะเป็นกล่องโฟมจะดีกว่า เพราะว่ากล่องโฟมมันไม่ดูดความร้อนเนาะ รากของต้นไม้จะไม่ค่อยร้อนนะคะ แต่ว่าถามว่าปลูกแบบเนี้ยปลูกได้ แต่ว่าไม่ควรปล่อยให้น้ำแห้งอ่ะ คือพอเราปลูกถึงจุดจุดนึงน้ำมันจะเริ่มแห้งนะคะ เราต้องคอยเติมน้ำแล้วก็อาจจะต้องเติมปุ๋ย เข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพืชบางชนิดก็ช็อกปุ๋ยได้เหมือนกันนะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนปุ๋ยนะคะ ก็อาจจะทำการเปลี่ยนน้ำก่อน คือเติมน้ำเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเติมปุ๋ยเข้าไปนะคะ ต้นนี้เราควรจะเก็บมันนะ ต้นนี้ มันดูแก่แล้วอะเอาออกดีกว่า เอาออกดีกว่า ไม่มีที่ <laughs> อ่ะอยู่นี่ นี่นะคะ โอ้โห เผื่อแผ่ข้างบ้านแน่นอนแบบนี้นะคะ เพราะทุกทีไม่เคยพอแจกเลย เพราะว่าปลูกกินพอดีกินอ่ะ อันนี้ปลูกแบบกระบะใหญ่นะคะ เนี่ย นี่เคลียร์ไปละครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้กินอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ ลากันไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ